เดี๋ยวทานตอนท้อง
ไปทำอะไรมา
อืม
ตอนแรกที่แกไม่ว่างไงตอนแรกที่ตอนแรกไม่ว่างอ๋อ
ตัวสวยเรียบร้อยมาก
จะกำลังจะไปใช่ไหม
พี่คนเจอเท่านั้นอะ
ไปมาแล้วหรือกำลังจะไป
อืม
โอนคน
โฟนอินตั้งแต่เช้าแล้ว
อ้าวไหนว่าไปเดินสายออกตอนนี้เหรอ
โฟนอินที่นี่
อันนี้ควรดี
พี่มาไม่ทันพี่เนทแป๊บเดียวเอง
ไม่จะถ่ายข้างล่างนะ
ไม่ถ่ายไม่ถ่ายมายืนใกล้ๆกันหน่อย
ไม่ถ่ายข้างล่าง ถ่ายแต่หน้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นั่นไปไหนตอน
เขากลับเลยเหรอ
ครับ
กลับกลับ
นี่ไงพี่จาไปส่งเขาเมื่อเช้าเขาเขาพูดไปแล้ว
พี่ขอโทษ
ไว้ติดข้างล่าง เดี๋ยวนะ
เอ๊ะ
อืม คือกลับไปจบกัน
ไม่มีงานหรอ
มันมืดป่ะพี่ปอ
เคแล้วตอนไหนอะ
ฮะตกเข้าเส้นพอดี
แล้วจาไป
ที่ห้างถ่ายของนะ
ใช่
เดี๋ยวค่ะ
เหมือนมืดไปนิดนึง
อืม
ไปทำอะไรวะ
นี่ยังไม่ทาแผล
นึกว่ารปภโกหก
ทายาไหมลูก
เราบอกว่าเนทมาแล้ว
ว่าอะไร เอาเหรอ
ไม่ไปทายาก่อน
ไปทำอะไรวะ
พี่จา จะรอไหมคะ เขาป้อมเขาไลฟ์แผ่นงั้นรอแผ่นก่อนแป๊บนึงเนาะ เอาแผ่นมา จ้าจ้ะ
ไปทำอะไรที่วัง
ไปวันคล้าย วันคล้ายวัน
ไปสู่
ประสูติ
องโสม
จะรู้
บ้าเหรอ ขององค์โสมใช่ค่ะ
องโสม
นอนกินแล้วแหละ
อิ่มมาก
เออเรื่อง
กินเหรอ
เยอะมาก
เย็นเลยเนอะ
ไม่ใช่ยาทา
ไม่ไหวไม่ไหว นี่ยังไม่ทานฮิรูดอยนะลืม
เออลืมเอาบัวหิมะต้องใช้บัวหิมะ
เออมันเขียวเลยเหมือนกันเนาะ
ไม่ไปเอาบัวหิมะจริง
เดี๋ยว ขาด้านเนี่ยคือในแยกไม่ออกว่า
ๆเออ
มันผสมผสานกับ
เดี๋ยวป้าไปซื้อบัวหิมะหนูเคยใช้ไหม
ที่ตกกับไปคอนเสิร์ต
ไม่ต้องต้องเอาบัวหิมะค่ะ หนูเคยดูไหม
ขอมั่งขอมั่ง
เนี่ยเล่นคอนเสิร์ตแล้ว
ไม่บัวหิมะมันไม่ช่วยแล้วนี่เพราะ
ต้องรีบกดนะเดี๋ยวมันจะ
เหรอ
มันเป็นตกสะเก็ดมันต้อง
แห้งแล้วเมื่อกี้มันจะแห้งแล้ว
ไม่มันมันช้ำมันใช้ได้อยู่
ไม่ถ้าตกสะเก็ดเนี่ยต้องทาฮิรูดอยปะ
ฮีโรดอยอย่างเดียวเลยเหรอ ไม่รู้ว่าป้าใช้แต่บัวหิมะ